พี่กุ้งกดสิวเองค่ะ ตามต่อซีรีส์สี่นะคะ อุ้ยหูนะคะ นี่เลยค่ะ เทคนิคพี่กุ้งกดสิวนะคะ กดออกสุดในเม็ดที่กดเทคนิคของพี่กุ้งกดสิวกันค่ะ ตามกันนะ กำลังใจของคนทำคลิปก็คือคนดูนะคะ คนดูมากเท่าไหร่ คนเข้าถึงมากเท่าไหร่ คือกำลังใจของพี่กุ้งเท่านั้นนะคะ อ่า แล้วส่วนกำลังใจของการกดสิวสวย ก็คือลูกค้า ถ้าหากลูกค้าทนได้นะคะ เราก็จะมีสิวสวยๆ เม็ดยาวๆ ให้ดูกัน พี่มาทางนี้ค่ะลูก ไหวไหมลูก
ครับ
เก่งมากเลยค่ะ อุ้ย เม็ดนี้ใหญ่มากนะคะ อืม เม็ดนี้ก็ใหญ่มากนะคะ อย่าลืมนะคะ อ่า กดออกได้สวย ได้สุดในเม็ดที่กด เทคนิคพี่กุ้งกดสิวนะคะ กดได้ที่ไหน ได้ที่ลูกศิษย์พี่กุ้งกดสิว ทุกสาขามาดามกิ๊กกี้เลยค่ะ เหมือนพี่กุ้งบอกนะคะ อืม หัวสิวพี่กุ้งจะกดออกสวย ไม่สวย อยู่ที่ลูกค้า แล้วก็สิวของลูกค้าด้วยนะ ขออนุญาตนะลูกนะ ส่วนคนดูก็ลุ้นตามนะลูกนะ ถ้าเม็ดไหนน้องเกร็งก็จะกดยากหน่อย อ่า แต่น้องเก่งมากๆ อืม อืมเม็ดนี้เม็ดใหญ่มาก อันนี้กดไปแล้ว ถ้าอันไหนที่ฝังนานๆ เม็ดสิวจะออกเหลืองๆ ส้มๆ แต่ถ้าไหนที่ขึ้นใหม่ๆ หัวสิวจะออกขาวๆ ฟ่อนๆ นะคะ ถ้าให้ดีพี่กุ้งแนะนำอย่าฝังนานนะลูก รูขุมขนจะกว้าง แล้วก็จะเป็นหลุมสิว ถ้าเป็นให้รีบมากดออก จะได้หาย อย่าลืมนะคะ หลังจากที่เราเคลียร์สิวเรียบร้อยแล้วนะคะ เช็ดทำความสะอาดผิวนะคะ ด้วยน้ำตบผักเอนไซม์พืชเช็ดทำความสะอาดผิวค่ะ มาร์กลดเชื้อสิวนะคะ ด้วยตัว ครีมยางลบ เอ้ย ครีมละลายหัวสิวนะคะ ช่วยลดเชื้อสิวทำให้หัวสิวหลวมแล้วกดออกได้ง่าย มาร์กลดแดงของผิวนะคะ ด้วยตัวอะโลเวราเจลเป็นว่านหางจระเข้ลดการแดงแห้งลอกของผิวค่ะ มาร์กฟื้นฟูผิวล้างสารเคมีใต้ผิวนะคะ ลดการอักเสบการระบมของผิวหลังจากการกดสิวด้วยมาร์กสาหร่ายลดสิวของพี่กุ้งกดสิวนะคะ ตามต่อซีรีส์ที่ห้าตรงนี้เลยค่ะ นี่เลยนะคะ ฝากตามด้วยนะคะ หากชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่กุ้งด้วยนะ